สี่ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เช็คบูโรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถูกกฎหมายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย มาที่เดียวมาขอสินเชื่อได้ถึง สี่ ประเภท โดยคุณสามารถเลือกใช้สินเชื่อที่ใช่ได้อย่างครอบคลุม สินเชื่อที่ถูกกฎหมายเนี่ยมันก็เป็นทางออก ช่วยให้คุณมีเงินก้อน แต่คุณเองก็ต้องกู้ให้มันเหมาะสมกับรายได้ และความสามารถในการผ่อนชำระได้ด้วย ที่นี่มีสินเชื่อสี่ประเภทก็จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อรถจักรยานยนต์ ซึ่งสินเชื่อรถจะไม่ขอพูดถึงในวันนี้ละกัน เพราะน่าจะรู้จักกันดี ขอพูดถึงเฉพาะสินเชื่อส่วนบุคคล และสินเชื่อนาโนละกัน โดยสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก็จะเน้นกู้ได้ทุกอาชีพ ไม่ต้องค้ำประกันใดๆ ดอกเบี้ยรวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ ก็คิดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาในการผ่อนอยู่ที่ หก เดือนจนถึง สามสิบหก เดือน และสินเชื่อ Nano Finance ค่อนข้างเปิดกว้างแม้มีรายได้ไม่แน่นอน ก็อย่าเพิ่งกังวลว่าจะกู้ไม่ผ่าน ค่อนข้างจะเอื้อกับคนค้าคนขายเกษตรกรและก็อาชีพอิสระ วงเงินก็เยอะนะ สูงสุดคือ หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยรวมค่าใช้จ่ายก็จะแพงกว่าสินเชื่อส่วนบุคคลเล็กน้อย อยู่ที่ไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก เลือกผ่อนได้ตั้งแต่ สิบสอง เดือนจนถึง สามสิบหก เดือน สนใจเป็นสินเชื่อประเภทไหนดี ลองมาที่นี่นะ ที่กรีนวิงเงินด่วน สำหรับใครก็ได้ที่มีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปี หากว่าคุณขอสินเชื่อจำนำรถ ก็เอาภาษีแล้วก็พรบที่ไม่หมดอายุมาด้วย หากว่าขอเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล ก็ต้องเป็นพนักงานประจำรายได้ เก้าพัน บาท และถ้าหากว่าคุณขอสินเชื่อ Nano Finance ก็ต้องเอาเอกสารประกอบอาชีพนั้นมานะ เช่นอาชีพอิสระ ก็เอาเอกสารแสดงที่มาของรายได้ หรือเกษตรกรเนี่ยก็เอาเล่มทะเบียนเกษตรกรมาประกอบด้วย เลือกสินเชื่อที่ใช่สำหรับคุณได้แล้ว ฉะนั้นให้กรีนวิงเงินด่วนเขาเลือกคุณบ้าง เขาจะให้บริการสินเชื่อทุกประเภทที่ว่ามาเลยนะ กับบุคคลในพื้นที่ที่มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้าน ในจังหวัดพะเยาแล้วก็เชียงรายเท่านั้น ฉะนั้นในจังหวัดอื่นๆ จะไม่สามารถใช้บริการนี้ได้นะ ส่วนการสมัครก็สมัครผ่านเว็บไซต์ของเขาได้เลย ใครมีเรื่องสอบถามโทรไปได้ที่หมายเลข ศูนย์หกหนึ่ง สองเจ็ดสอง หกหกห้าห้า หรือทักแชทติดต่อ Facebook Fanpage กรีนวิงเงินด่วนได้ตามสะดวก